เป็นควายแม่สาว เพิ่นเป็นสายใดครับ
สายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรเนาะใบหูฟ้อนลำ
จ้า
ห้องคอชัดเจน ผมสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ร้อยสามสิบสี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาพ้อกับคุณแม่
บันลม
แม่บันล้มเนาะ
จ้า
อยู่บ้านใดก่อนแม่
บ้านหนองทอง
บ้านหนองทอง บ้านหนองทองหมู่สอง
หมู่บ้านหนองทองหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ดติ
จ้า
ตำบลเดียวบัดนี้
ตำบลวังหินลาด
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
เอาลูกบอกเอา
มื้อนี้สิเปิดจากตัวแม่
อืม เปิดตัวเดียวนี่ละ
เปิดตัวเดียวเนาะ
จ้า
มาพ่อ กับเป็นควายแม่สาวมาพ่อตัวแรก เปิดตัวเดียวกับพ่อตัวแรกเลย เป็นควายแม่สาว เพิ่นเป็นสายใดครับ
สายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรเนาะใบหูฟ้อนลำ
จ้า
ห้องคอชัดเจน ผมสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสี่จ้ะ
ร้อยสามสิบสี่ เพิ่นชื่อว่าแม่ใหม่นะครับ ชื่อใหม่ สูงร้อยสามสิบสี่ แข้งขาใหญ่ กำไลหน้าหลัง หางลาม แม่ใหม่นี่มีตำหนิอหย่างบ่แม่
บ่จ้า
นุ่มกับซีเต่าอยู่เนาะ
กบ
ผม เป็นควายแม่สาว ตอนนี้ท้องเพิ่น ใส่เบิ่มพันล้าน จูเนียร์ เบิ่มจูเนียร์ สี่มกราติ
จ้านี่ล่ะได้รอบแล้วได้เดือนแล้ว
สี่มกรา
ที่มกรา
ผ่านไปแล้ว
สองรอบ
ผ่านสองรอบแล้ว ผ่านรอบหนึ่งหรือสองรอบ
รอบหนึ่งหรือสองรอบมัน
สี่มกรา
เดี๋ยวนี้มันที่ห้าแล้ว
กำหนดคลอดกับสิบเอ็ดพฤศจิกา ไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเลย
<laughs>
หลังจากที่ ใส่ใส่เบิ่มจูเนียร์ไปแล้วนิ่งบ่
นิ่งจ้ะ
นิ่งอยู่เนาะ
จ้ะ
ไปรุ่นเอา แม่ใหม่แม่ใหม่นี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปหก หกสิบหก
หกหมื่นหกพัน
จ้ะ
ไว้เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเป็นเป็นสายเพชรอุดรว่าท่านเราว่าเบิ่งใบหูแล้ว ฟ้อนล้ำทั้งสองข้าง
เอาลูกบ่เอา
เพิ่นจะเข้าคอกแล้ว
<laughs> คำแล้ว คำแล้วเพิ่นเคยเข้าคอกคำ เออเคยเข้าคอกแต่เว้นมื้อนี้คำจ้ะล่ะ
เบอร์โทรศัพท์เราก็จำบ่ได้
<laughs>
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสาม สองสี่หนึ่งศูนย์ห้าแปดแปด โทรมาต่อรองกับเราด้วย ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ตอนร้องได้จ้ามาตอนร้องหน้าคอกแน่
ต่อรองได้เนาะ เท่าใดกว่าหกหมื่นหกพันเนาะ
จ้า
มาเบิ่งตัวจริงได้ครับ เป็นควายสายเพชรอุดร บรรยากาศก็อยู่หน้าคอก ค่ำแล้วท่านก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า